ตำบลอุทัยเดินต่อไปด้วยกันเพื่อคนอุทัยทุกคนมากกว่าคำว่ารักคือการให้ที่บริสุทธิ์ขอเป็นพลังให้กับทุกคนให้ผู้ชายคนนี้ได้มีโอกาสรับใช้พี่น้องโปรดเลือกธีรพงศ์บำรุงเขตโหน่งกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้ามาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยธีรพงศ์บำรุงเขตโหน่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องสานต่อด้วยความตั้งใจเดินต่อไปด้วยกันเพื่อชาวตำบลอุทัยดูแลดุจญาติมิตรคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาแก้ปัญหาต่างๆอุทิศตนเพื่อสังคมต้องธีรพงศ์บำรุงเขตโหน่งกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขอทำงานเพื่อชุมชนและสังคมเพื่อตำบลอุทัยของเราทุกคนวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาโปรดเลือกธีรพงศ์บำรุงเขตโหน่งกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้ามาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัย
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้